วันนี้ก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับรีเลย์สี่ขานะครับ มีช่างหลายท่านถามมานะครับ ในการวัดรีเลย์ก็ยังวัดไม่เป็นนะครับ เวลาเช็คไฟเข้ากล่อง อถามผมว่า รีเลย์จะมีไฟ หรือ ground กี่เส้น คือบางวงจรไม่ได้กำหนดไว้นะครับ แต่ถ้าเป็นหลักการของรีเลย์ก็จะมีขดลวดกับหน้า contact นะครับ ในขดลวดนี้เราสามารถเอาโอห์มมิเตอร์วัดนะครับ วัดได้นะครับ ถ้าดูตาม รีเลย์ตัวนี้ตามที่เคยวัดก็คือขานี้ สองขานี้จะเป็นขดลวดนะครับ ส่วนขาบน ขาใหญ่ๆตัวนี้ ก็จะเป็นหน้า contact นะครับ ขดลวดเราสามารถวัดเอามิเตอร์วัดโอห์มได้นะครับ จะขึ้นโอห์ม สองขานี้จะขึ้นโอห์มนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะมีไฟมาแช่ ขาหนึ่ง อีกขาหนึ่งก็ไปอุปกรณ์นะครับ ในวงจรรีเลย์ก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับ ขาขดลวดก็จะมี ground มีไฟ ground กับไฟนะครับ จะเป็นขดลวด ส่วน contact ก็จะมีไฟกับไฟอุปกรณ์ ถ้า รีเลย์ตัวนี้อยากได้ ground ออกไปหาอุปกรณ์ เราก็สามารถทำได้ ปกติแล้ว ไฟ จะมาเลี้ยงตรงนี้ ขาหน้า contact ใช่ไหมครับ ก็เอาตรงหน้า contact ตัวนี้เป็น ground แทน ส่วนขดลวด ก็เป็น ground ขาหนึ่ง อ่าเป็นไฟเปิดขาหนึ่ง สายไฟที่ออกไป ในขา contact ตัวนี้ เวลารีเลย์เปิดวงจรทำงาน ขาที่ไปอุปกรณ์ก็จะเป็น ground นะครับ เราสามารถแปลง ในการใช้งานได้นะครับ ดัดแปลงในการใช้งานได้ ไม่จำเป็นที่จะเป็นไฟตลอดนะครับ ในการใช้รีเลย์ ปกติแล้วก็จะมีไฟจุดนี้ พอรีเลย์ทำงาน contact ก็จะต่อขานี้ ไปหาอุปกรณ์ก็จะเป็นไฟ ถ้าเป็น ground ไปหาอุปกรณ์ก็จะเป็น ground นะครับ หลักการทำงานของรีเลย์ก็ การนำไปใช้ก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับ หลายท่านโทรมาถามนะครับ ก็คลิปนี้พูดเรื่องรีเลย์ก่อน ขอบคุณครับ